ผงผักแบบชงดื่มมันมีประโยชน์จริงไหมคะ พอดีเป็นคนกินผักยากมากค่ะ ไม่ค่อยทาย อันเนี้ยพูดยากนะลูกมันก็แล้วแต่เจ้า ตอนแปรรูปจากผักผลไม้สดๆมาเป็นผงเนี่ย บางเจ้าเขาผ่านกรรมวิธีที่ใช้ความร้อนสูง สารอาหารเอยวิตามินเอยมันเสียหมดอะแต่จริงๆเราเช็คได้นะว่าผงผักเจ้าไหนได้ประโยชน์จริงบ้าง หนูดูจากข้อมูลโภชนาการข้างกล่องได้เลยลูก อันเนี้ยเขาเขียนขึ้นมาเองไม่ได้ ต้องส่งผงผักไปตรวจสารอาหารจริง ๆ ถึงจะได้ค่าตรงเนี้ยมา ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ส่งครับ มันยุ่งยากด้วย แถมถ้าไปตรวจอาจจะไม่เจอสารอาหารอะไรด้วยนะ อันนี้ที่ดูคือผงสลัดของลุงโจรนะครับ เมาก่อนนี่เป็น เอฟ ซี ลุงโจร กินสลัดเขาตามคอนเทนต์เขาตั้งแต่สมัยเรียนจบใหม่ๆอ่ะ love มาก พอลุงโจรออกผงสลัดมา นี่ซื้อคนแรกเลยครับ บางทีมันขี้เกียจเคี้ยวเนาะชงดื่มเอาเลยครับ ง่ายดีไวด้วย ผงสลัดของลุงโจรเนี่ยเขาไม่ผ่านความร้อนนะครับ จะใช้เทคโนโลยี freeze dry ไล่ความชื้นในผักผลไม้ออก แล้วค่อยเอามาทำเป็นผง สารอาหารและวิตามินเลยแทบไม่ถูกทำลาย อ่ะ เดี๋ยวสอนดูข้อมูลโภชนาการดีกว่าครับ นี่ carb เจ็ด กรัม เป็นไฟเบอร์ไป สี่ กรัม ก็คือ สี่พัน มิลลิกรัมตามที่ลุงบอกจริงๆ carb ที่เหลือเนี่ยไม่ใช่น้ำตาลด้วยเห็นไหม น้ำตาลศูนย์ครับ รวมทั้งซองเนี่ย สามสิบ แคลเอง แล้วเขาใส่ผักอะไรลงไปบ้างเนี่ยเราดูข้างกล่องได้เลยครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปริมาณวิตามินเกลือแร่นะ เราเทียบกับปริมาณที่แนะนำต่อวันด้านซ้าย คือเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทย อาร์ ดี ไอ ทุกตัวเลย เป๊ะมากครับ มีโปรไบโอติกด้วย ห้าหมื่น ล้านตัว คำถามคือชงออกมาแล้วเขียวปีขนาดนี้เนี่ย รสชาติจะเหม็นเขียวไหม ปรากฏว่าไม่เลยครับ อร่อยมาก ซ่าๆเหมือนกินน้ำอัดลมเลย สดชื่น แต่มันก็ยังรู้สึกได้ถึงความ healthy ครับ รักในความลุงโจรนะนางใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างของนางจริงๆนะ